สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับวันนี้เป็นการสรุป เรื่องราวที่ผ่านมาใน วันจันทร์ถึงวันเสาร์ก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีเรื่องแรกก็คือ ทำไมเราจึงควรที่จะฝึกการรับรู้และเฝ้าระวังความรู้สึกตัวเอง ครับคำตอบก็คือเพื่อพัฒนา EQ ของเราให้ดียิ่งขึ้น นะครับ ฝึกยังไงฝึกโดยการที่เรานั่ง บนเก้าอี้สบายๆนะครับ ปล่อยตัวให้รู้สึกสบายๆแล้วก็ค่อยๆนึกถึงเรื่องที่มันทำให้เราเศร้า เศร้าเล็กๆนะครับ แล้วจับความรู้สึกว่าร่างกายส่วนไหน มันมีความผิดปกติไปจากเดิมอาจจะร้อนรู้สึกวูบวาบหรือแบบซ่าๆ ก็ให้เอามือข้างหนึ่งไปแตะตรงบริเวณนั้น แล้วก็ส่งความรู้สึกที่อ่อนโยนนุ่มนวล ผ่อนคลายไปบริเวณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึก ให้ให้เราเฝ้าระวังความรู้สึกตัวเองเมื่อ เมื่อเราทำบ่อยๆไปเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นจริงๆอย่างเช่นมีคนมาตะโกนว่าเราเราหรืออะไรเงี้ยเราจะสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและโต้ตอบกลับไปได้อย่างเหมาะสมนะครับอันนั้นก็เป็นคลิป คลิปที่หนึ่ง คลิปที่สองจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ วิธีป้องกัน ความจำเสื่อม และสมองเสื่อมนะครับในอนาคต เราก็จะพูดถึงว่า วิธีที่จะป้องกันให้โอกาสเกิดสมองเสื่อมและความจำเสื่อมเนี่ยก็ได้แก่การนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าสูบบุหรี่ให้เลิกสูบบุหรี่ ถ้าดื่มเหล้าให้พยายาม งดเหล้าหรืออย่าดื่มให้มันมากเกินไปและสุดท้ายก็คือ ป้องกัน คอยเฝ้าระวังป้องกันสิ่งที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ศีรษะนะครับ เพราะทั้งสี่ปัจจัยนี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ให้เราเกิดมีความจำเสื่อมและสมองเสื่อมนะครับ ส่วนสมองเสื่อมความจำเสื่อมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็ลองย้อนไปดูในคลิปก่อนหน้านะครับ หัวข้อต่อไป เราพูดถึงเรื่องอาการปวดหลังซึ่งเราแบ่งการปวดหลังเนี่ยออกเป็น สามระดับ หนึ่งส่วนสามบนหนึ่งส่วนสามกลางหนึ่งส่วนสามล่าง หนึ่งส่วนสามล่างเนี่ย ถ้าเป็นในคนอายุน้อย ก็มักจะเกิดจากอุบัติเหตุเช่นอาจจะเอี้ยวตัวหรือมีอะไรกระแทกหรือโน้มตัวมากเกินไปเป็นจังหวะหรือบางคนก็นอนในท่าที่ไม่ถูกต้องก็ปวด ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายก็กินยาทายาก็หายนะครับ ส่วนพวกที่มี อาการปวดเช่นเดียวกัน หนึ่งส่วนสาม ล่าง ถ้าอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ส่วนใหญ่เกิดจาก กล้ามเนื้อหลัง หรือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวอ่อนแอ ก็จะทำให้ปวดหลัง กลุ่มนี้ก็ต้องไปฝึกบริหารกล้ามเนื้อก็จะดีขึ้นนะครับ ไม่ได้มีอันตรายอะไร ยกเว้นว่ามีอาการปวดหลังแล้วมีอาการเสียวแป๊บไปที่ ขาข้างใดข้างหนึ่ง อันนั้นให้สงสัยว่าจะมีหมอนรองกระดูกเลื่อน ก็ให้ไปพบแพทย์นะครับ เพราะว่ากินยาทายาเองคงจะไม่ดีแน่ คงจะไม่ไม่หาย และถ้าเกิดว่ามันเลื่อนมากๆ มันก็จะมีการกดเส้นประสาทรุนแรงขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่ง ก็คือ ปวดปวดหลังหนึ่งส่วนสามล่างเนี่ย ถ้าปวดไปข้างใดข้างหนึ่ง และปวดค่อนข้างจะรุนแรงมาก เมื่อปวดรุนแรงแล้วมีช่วงที่พักปวดไปหน่อยนึง แล้วก็ปวดขึ้นมาอีก อาจจะร่วมกับมีอาการปัสสาวะผิดปกติ เช่นอาจจะมีปัสสาวะเป็นเลือด หรือมีปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อ อันนี้ก็ให้สงสัยว่าจะมีนิ่วในท่อไตข้างใดข้างหนึ่ง ก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ ส่วนที่ปวดเลื่อนขึ้นมาหนึ่งส่วนสามกลางเนี่ย อันนั้นจะเป็นปวดไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้างก็ได้ มักจะร่วมกับอาการมีไข้ มีอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ปัสสาวะผิดปกติ เช่นอาจจะปัสสาวะขุ่นนะครับ อันนี้ก็ให้สงสัยว่ามีการอักเสบของไตครับ ออ พอไปถึงปวดหลังช่วงหนึ่งส่วนสามบน ส่วนใหญ่ จะปวดที่หัวไหล่ร่วมด้วยนะครับ อันนี้ก็มักจะเกิดจากการใช้งานของร่างกาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการทำงานกับคอมเยอะๆ แล้วไม่ไม่ได้มีช่วงที่มีพักผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หรือนั่งในท่าที่ไม่ถูกต้อง อันนี้ก็ไม่ได้รุนแรงแต่ว่าต้องไปแก้ไขสาเหตุว่าเรานั่งผิดท่าหรือเปล่า เรามีช่วงพักในการทำคอมหรือเปล่านะครับ อาการพวกนี้ก็จะหายไป สำหรับคลิปต่อมาเราเราพูดถึง คอมัสเซิลหรือหรือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ว่ามันประกอบด้วยกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน สะโพก กล้ามเนื้อก้น นะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเคลื่อนไหวจะเอื้อมหยิบของจะเอี้ยวตัวจะก้มตัวอะไรเนี่ยใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเป็นตัวแบบ เป็นตัวหลักเลยนะครับ และที่สำคัญคือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยช่วยให้เรายืนได้มั่นคงมีสมดุลนะครับ บางที เรานึกว่าการยืนใช้แต่กล้ามเนื้อขาก็พอ บางคนก็ไปออกกำลังแต่ขาอย่างเดียวแต่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไม่ได้แข็งแรง ถึงมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงก็อาจจะยืนไม่มั่นคง เพราะว่าการยืนที่มั่นคงต้องอาศัยกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วยนะครับ เราก็มีวิธีทดสอบว่า กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราเนี่ย มีความอ่อนแอถึงจุดรุนแรงหรือยัง โดยการยืนเข้าหาผนัง นะครับ ปล่อยมือวางลงข้างๆตัวตามสบาย แต่มือพร้อมที่จะแตะผนังถ้ามีอาการเซนะครับ เมื่อยืนแล้วเนี่ยให้ลองยกขา ขวาขึ้นให้พ้นพื้นประมาณแค่สองนิ้วนะครับ แล้วดูซิว่าเรายืนด้วยขาซ้ายข้างเดียวเนี่ยได้นานถึงสิบวินาทีไหมถ้าทำได้ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวก็แข็งแรงหรือถ้ามีปัญหาก็มีปัญหาไม่มากนะครับ สลับขาดูทำแบบเดียวกันถ้ายืนได้ไม่ถึงสิบวินาทีแสดงว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยเริ่มมีปัญหามากแล้วก็ควรจะไปฝึกออกกำลังกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ อันนี้หมายถึงว่าการทดสอบนี้เราต้องตัดปัจจัยเรื่องการเวียนศีรษะ เวียนหัวบ้านหมุนอะไรออกไปเพราะว่า กลุ่มนั้นทำทำท่าแบบนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ สำหรับหัวข้อต่อไปเราพูดถึงเรื่อง TIA TIA คืออะไร TIA ก็คือภาวะ อัมพาตอ่อนๆนะครับอาจจะมีแขนขาอ่อนแรงเป็นซีก ปากเบี้ยวแต่ว่าอาการไม่รุนแรงมากและหายไปได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง TIA เป็นอาการเตือน บอกเราว่า ครั้งหน้ามันจะเกิดอีกและอาจจะเกิดรุนแรงขึ้นจนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ถาวรก็ได้นะครับ เราก็ได้พูดถึงว่าปัจจัยเสี่ยง ที่สำคัญของ TIA อันหนึ่งคือการสูบบุหรี่เพราะบุหรี่ทำลายผนังเส้นเลือด และทำให้เลือดมีโอกาสเกาะกลุ่มเป็นก้อนขวางทางไหลเวียนของเลือด เพราะฉะนั้นคนที่เป็น TIA มาหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยควรจะงดบุหรี่ ถ้างดบุหรี่ได้โอกาสจะเกิด TIA ครั้งที่สองหรือเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตจะลดลงนะครับ สำหรับคลิปสุดท้าย ก็คือพูดถึงว่าการออกกำลังกายเนี่ยสามารถป้องกันอัมพาตได้ นะครับ การออกกำลังเนี่ยมันมัน ทำให้เราลดอัตราเสี่ยงในเรื่องที่จะ ทำให้เกิดอัมพาตเช่นทำให้ความดันลดลงทำให้น้ำหนักลดลงและ ทำให้ลิ่มเลือด ที่จะเกิดขึ้นในเส้นเลือดสมองเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากขึ้นเมื่อไม่มีลิ่มเลือดมาขวางทางไหลเวียนของเลือดโอกาสจะเกิดเนื้อสมองขาดเลือดขาดออกซิเจนแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็น้อยลงนะครับ โดย เขาก็พบว่าคนที่ ออกกำลังสม่ำเสมอเนี่ย มีโอกาสเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต น้อยกว่าคนที่ไม่ออกกำลัง ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการออกกำลังมีผลอย่างมากในการป้องกันการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต ในอนาคต แต่ถ้าใครเคยเป็น TIA มาแล้วหนึ่งครั้ง นะครับการออกกำลัง จะต้องเข้มข้นขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ส่วนจะต้องออกประมาณไหนแค่ไหนลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาได้ครับอันนี้ก็เป็นการสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ การสรุปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขาเป็นใคร เขาเป็นใครนะ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครนะ อยากจะรู้นัก ว่าใคร ที่เธอเฝ้าคอย อยากจะรู้นัก ว่าใคร ที่เธอเฝ้ารอ เขาเป็นใคร ที่ทำให้ฉันไม่มีที่ยืนในหัวใจเธอ ฉันคง ต้องยอมให้เขา ยืนอยู่ตรงนั้นตรงกลางใจเธอ และให้เขาเคียงข้างเธอ อยู่ตรงนั้น ตรงที่ฉันไม่อาจยืน ปวดร้าวหัวใจ อย่างไรก็จะทนเหมือนคน สิ้นหวังยืนเดียวดาย ข้างกายไม่มีเธอ มีแต่ ความทรงจำ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครนะ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครนะ ช่วยบอกที